แต่เท่าที่ข้ารู้มานะ คนของราชวงศ์เหยี่ยวศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะ เชี่ยวชาญวิญญาณเพลิงเป็นที่สุดเลย ข้าเกรงว่าพวกเขาคงไม่พลาดโอกาสเช่นนี้ไปง่ายๆหรอก ถ้างั้นก็ยิ่งดีเลยสิ ทุกครั้งที่เห็นอาจารย์ทำสีหน้าแบบนั้น นั่นน่ะจะต้องมีคนซวยแน่นอน ใช่ ได้ยินมาว่าอาจารย์เคยถูกศิษย์ทรยศมาก่อน คงจะเกลียดคนทรยศมากสินะ แต่ข้าสนับสนุนความคิดของอาจารย์นะ พวกเราควรฝึกฝนและปกป้องป้ายไปด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงกองกำลังใหญ่ หากมีโอกาสเหมาะสมก็ให้แย่งป้ายของคนอื่นมาทันที ภายในภูเขาไฟ โอ้โอ้พระเจ้า ท่านราชครูเฉินกำลังจะทะลวงระดับอีกแล้ว เยี่ยมไปเลย งั้นอาณาจักรหลงเย็นของเราก็จะมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับแยกจิตวิญญาณแล้ว เอ๊ะ แต่ข้างนอกไม่มีวี่แววของภัยพิบัติจากสายฟ้าเลยนะ เฮ้ ที่นี่ช่างเป็นดินแดนสวรรค์บนดินจริงๆ พวกเจ้าคงไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันให้พวกเราบ้างใช่ไหม ราชวงศ์ฉินเหรอ พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่กัน ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกเจ้าหรอกนะ ออกไป งั้นเหรอ ท่านราชครูเฉินก็คิดแบบนั้นเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ท่านราชครูเฉินเตือนแล้วคงจะสั่งสอนพวกคนจากราชวงศ์ต้าฉินที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงพวกนี้แน่ พวกเจ้ายังไม่รีบออกไปอีกเหรอ รอให้ท่านราชครูเฉินลงมือ พวกเจ้าไม่มีทางหนีไปไหนได้หรอก ท่านราชครูเฉินโชว์พลังให้พวกคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงพวกนี้ได้เห็นฤทธิ์เดชซะบ้าง ขอโทษ เมื่อครู่ข้ามีตาหามีแววไม่ ต้องขอโทษที่ล่วงเกินท่าน ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิด เออเฉินจวินคนนี้จู่ๆนิสัยก็เปลี่ยนไปเหรอ ตอนนั้นข้ารู้สึกถึงความผันผวนของพลังวิญญาณอย่างเลือนลาง หรือว่าตอนนั้นเชี่ยวชวนได้ลงมือทำอะไรลงไป โย กับข้าท่านราชครูเฉินไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน หากท่านราชครูเฉินอยากจะขอโทษก็คงไม่ใช่ข้าหรอก ทั้งหมดทั้งหมดเป็นความผิดของข้า ปีนั้นข้าทำผิดต่ออาจารย์ของเจ้า ข้าถูกกิเลสครอบงำ ข้ามันเลวทรามยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ทั้งหมดเป็นความผิดของข้า ข้าทรยศอาจารย์ของเจ้าและใส่ร้ายเจ้า ข้ามันไม่ใช่คน ข้าสมควรตาย ท่านราชครูเฉิน ในเมื่อเจ้าเสนอหน้ามาเอง ก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจก็แล้วกัน ข้าอยากจะซัดเจ้ามานานแล้ว เจ้ามันสารเลวจริงๆ พวกเจ้านะ ยังมีอะไรที่อยากจะพูดอีกไหม ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกข้าก็จะเริ่มฝึกฝนกันบ้างแล้วนะ ไม่มีครับไม่มี
ตามสบายเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าดีจริงๆที่ทุกคนสามัคคีเป็นมิตรกันแบบนี้ ทุกคนโปรดวางใจข้าเชี่ยวชวนไม่ใช่คนไร้เหตุผลเส้นพลังนี้เป็นของทุกคนข้าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบำเพ็ญเพียรของทุกคนอย่างแน่นอนข้าขอรับพลังปราณไฟเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่วนที่เหลือทุกท่านสามารถใช้ได้ตามสบาย อะไรเนาะแค่นิดเดียวอย่างนั้นเหรอส่วนที่เหลือพวกเราจะทำอะไรได้แล้วเขาก็จะไม่ทำร้ายพวกเราด้วยอย่างนั้นเหรอ แน่นอนพวกเราต้าฉินรักความสงบมากยังไงล่ะ ไม่คิดเลยว่าเชี่ยวฉวนจะเป็นคนที่มีคุณธรรมและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เช่นนี้
เมื่อคู่พวกข้ามองเขาผิดไปจริงๆ เฮ้ยไอ้สารเลวน่ารังเกียจ ต่อยเจ้าไปก็ทำให้มือข้าสกปรกเปล่าๆอาจารย์พวกเราจะไปกันจริงๆหรอ
ฮ่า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 ใช่แล้ว